ครับสวัสดีนะครับผมสองบ้าวอีสานพี่น้อง บอสโจ ทำพิธี ขายโอ้
โอ้สวยงามนี่มีความซุ้มเนี่ย นั่งถ่ายรูปแบบ
วัฒนธรรมเนี่ย
ใครจัดช่วยหลวงพ่อ
นั่งดีกว่าดีกว่านี้
ให้พระอาจารย์ยืนข้างหลัง มาพอเอามาพอ
อีก
พอตัวเองมามาแล้วพี่เอก มาแล้วพอตัวมาแล้ว
เอาหลายๆช่องนี้ฝากพี่น้องอย่าลืมของนี้ครับคืนนี้หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ
ยังทันเข้ากลุ่มยังทันนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรแพง
ครับผม
นี่ เส้นมาหมู่บ้าน แต่ว่าน้องครูมา
เรียบร้อยเนาะ
ผมออกมาที่หลังแหม่ก็เลยบ่ได้เห็น น้อง
น้องเรียนรถตู้
ไปถ่ายที่แม่น้อยแล้วไปศาลเนาะ เราซ่อมหาเขาบ่ได้ซื้อ ไม่ใช่อย่างเราว่า
เดี๋ยวจะแจ้งเรื่อง แจ้งข่าวดีเนาะเชนนเนาะ
ครับผม เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวมีเนี้ยเสื้อไปพี่น้องที่แน่นอน กราบมิติแกนแฟนที่รักทุกท่าน เดี๋ยวมีแนวเสื้อไปแน่
ว่าเสื้อไผ่
วันนี้ครับอันวันโยแล้วจะลองหาเพลง
คนละเรื่อง
คนละเรื่อง อันนั้นคือปกติคนหลายอยู่แล้วนะ
เพื่อให้ขิงขิง
เออเออ
โอ้บรรยากาศมันก็ร่มเย็น
เอาออกมาในวัด
ออกมาพี่น้องครับมาหนางานนี้เลยว่าเขาดาวที่ดีคาดว่าคงจะเป็นแบบสี่พัน
มาลุ้นหัวมาลุ้นรางวัลเงินสดกันหัวสองตัวห้าพันบาทสามรางวัล
มี
แล้วแต่ผมได้ร่วมเราไปรถไหนไหน
เอาไปเลย
ครับ
ดีว่าใช่อะแต่พ่อ
ไม่ได้เอาบัตรมาเออบัตรในรถดีกว่าเออเรารถมาดีกว่า
เราเดี๋ยวไปเอาของในรถกันครับเดี๋ยวไปรถจอดนี่แล้วย่างไป
อ้าวบ่าวน้องบัว
ครับ
เฮ็ดจังใดจะถึงแปด
ย่างน้ำก้นตัว
เห็นบ่
เอ้า
มันจะตายแล้ว
ตายแล้ววะ
ถอนออก กันสั้นหรือสั้นเพิ่ม
เตรียมเสื้อกันหนาวเหมือนกันนะ
เพื่อหนาวกลางคืนเพราะว่ากลางคืนชอบหนาว เอาแต่ยังไง
ยิงขายบัตรอยู่
ขายบัตรอยู่ ที่หลาขายบัตรอยู่นะครับผมเนาะ เดี๋ยวพาเบิ่งอีหลา โอ้พี่น้อง หลาขายบัตรอยู่
มากันเยอะครับ น้องขายเองเลย
เข้ามาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้วพี่น้องเขา ยอดครับไปพี่น้อง
โอ้ตอนนี้เข้าแถวแล้วครับมาแล้วนะ
โอ้ยพี่น้องตาซื้อบัตร
มาครับอุ๋งอิ๋งขายตั๋วเองเลยนะครับ วันนี้พิเศษมากเลยนะครับ ยังไม่ได้เซ็นไปเซ็นถึงหน้าเวทีนะครับ บัตรละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับผม ตอนนี้พิเศษนะครับอุ๋งอิ๋งขายตั๋วเองเลยนะครับ
พิเศษนะครับ
เป้าซื้อเด้อห้าแดกดัก
มาแต่ไหนนี่มาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
เหนื่อยแล้ว คลิปที่สามสิบห้าครับ
โอ้
อีกห้าคลิป
เอาแท้มาหมื่นในสี่สิบคลิป
คนขายตั๋วสวยที่สุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ สวยมากเลยนะครับ เดี๋ยวน้องก็จะไป check sound แล้วนะครับ รีบซื้อเลยนะครับ
บอครับ
ถือว่าเป็นการกุศลทำบุญน้ำกันพี่น้อง ครับ
เบิ่งสายตาลูกสาวเนี่ย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พบกับอุ๋งอิ๋งนักร้องที่สวยที่สุดนะครับ
สายตา
อุ๋งอิ๋งก็ต้องปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่าสวยจริง อะไรจริง
อ่าสวยจริงพอกันใจการันตีครับว่าสวยจริง
สวยที่สุดในคืนนี้ สวยที่สุดในคืนนี้ พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้ก็สวยมากเลยนะครับ มุมนี้ ลูกสาวมาขายตั๋วเองเลยนะครับ ผม ซื้อเลยนะครับ สองไม่ต้องทอนนะครับอ๋อทอนดีกว่า
แวะบ้าน
ครับผม อย่าเพิ่งทิ้งตั๋วนะครับ บางทีเขาอาจจะให้ออกมาก่อนนะครับ ออกมาไหมอ่า เดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ ซื้อตั๋วแล้วก็กำไว้แน่นๆ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่แก่ๆโอ้
ชราภาพชราภาพ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะไปเรียนเชิญท่านออกมานะครับ เพื่อเคลียร์พื้นที่ บัตรละร้อยยี่สิบครับผม
วัวสองตัว
ใครซื้อบัตรวันนี้นะครับ วัวสองตัวมาลุ้นกันเลยครับวัวกระเทยตัวหนึ่งครับวัวแม่ตัวหนึ่งครับวัวแม่ไข่ก็มีครับ แต่ว่าตัวนี้มารอแล้วครับ ตัวนี้มารอแล้วครับ
เจ้าก็ขายข่อยหลาย
เสื้อทำไมเสื้อเป็น
อันนี้ไม่ใช่วัวนะครับควายมาพี่น้องมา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 ครับพรุ่งนี้ขายตั๋วนะครับ
งามครับ
นี่เนาะโอ้ยเจ็บคอลองเพลงใดบ่น้องมือแรง
ย่องคนงามไว้
แม่บอกการใช่
ฮะ
ภาชนะอะไรเนี่ย
รอขึ้นปีหน้ารอขึ้นปีหน้า ให้มันผ่านปีนี้ไปก่อน
แปดสิบ
อุ้ย
ทำไมแสงมันตัดจัง
ผู้ใดจ้องคิวเจ็ดศูนย์ได้ขึ้นแท้
แม่น
อ๋อใช่ได้ใจดำจำเนื้อเพียงได้บ่นี่พ่อกัน
เฮ้ยเอ้าเป็นคนขี่หลายคือโตเนาะเขาจำได้เป็นบางท่อนเท่านั้น
ถามคำใดถึกคำคำนั้นตัวนี้
บ้านเธอมีแต่ยูทูบ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe
ลบมาแล้วครับลบตาคนหลายใจครับ
ก็สร้างก็อยากกดไลค์ก่อนพอกันคลิปหน้า
ลบตาคนประหยัดหัวครับ
ครับผม